สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ย skin ใหม่ของเจ้า Sadako มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในเทศกาลวันฮาโลวีนนั่นเองดูดิ มาทุกปีครับมันก็จะมี skin ที่แบบว่ามีวัคซีนของเจ้า The Bite เนี่ยปักอยู่ที่หลังนะฮะแล้วในเทศกาลนี้ก็จะมี2ตัวด้วยกันก็คือเป็นเจ้าเอเลี่ยนกับน้อง Sadako นั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมชอบ skin นี้มากซึ่งมาทั้ง2 skin อ่ะไม่ว่าจะเป็น Xenomorph นะฮะเจ้าเอเลี่ยนอ่ะกับเจ้า Sadako ทั้ง2ตัวผมชอบทั้ง2ตัวเลยส่วนตัวผมชอบเพราะว่าแบบไอ้ Xenomorph เนี่ยผมก็เล่นบ่อยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ Sadako นี่เป็นตัวที่ผมก็เล่นบ่อยพอสมควรเหมือนกันตอนเก็บแต้มตอนเก็บ rank ชิวๆตอนที่ไม่ได้ stream เนี่ย Sadako ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยนะเพราะว่ามันโหดอะแล้วมันเก็บแต้มได้สนุกนะครับและ skin มาใหม่เนี่ยก็จัดมาที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้า Xenomorph เนี่ย250 บาทแล้วก็เจ้า Sadako 200 บาทนั่นเองนะถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะเติม skin ไม่ต้องไปสุ่มนะหมดเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนใน mobile ไม่มีครับอันนี้200ปุ๊บเราได้ skin สวยๆเลยนะฮะสวยๆแบบทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำเลยดูไอ้วงแหวนที่เราปล่อยพลังออกไปตอนตีเซอร์เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับวันนี้ผมเลยจะมาเล่นเซตโทเทมนะครับคือเราจะเอากลืนกินความหวังไปด้วยนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าคือ add-on ที่ผมเอาไปก็คือถ้าเกิดมีคนปิดทีวีนะครับเราจะรู้ทันทีนะครับว่าใครอยู่ตรงไหนปิดทีวีตรงไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็อันที่2ถ้าเกิดเขาฮิวกันเนี่ยมันจะถ่ายทอดคำสาปให้กันด้วยนั่นเองผมจะเอาโมลิไปด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากเห็นไอ้ตัวใหม่มันโมลินะครับว่าตัวละครมันตอนโมลิมันจะสวยหรือเปล่านะฮะแล้วก็ผมจะพยายามใช้ดวงตาทะมึงถึงให้ได้นะเพราะว่าผมอยากเห็นว่าดวงตามันเนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมมันบังตาอยู่มันมองอะไรไม่เห็นเลยนะสำหรับเซตโทเทมเนี่ยก็ประมาณนี้นะกลืนกินความหวังย้ายโทเทมอันนี้ก็โทเทมตีแล้วถ้าเกิดมีคนเจ็บเนี่ยมันจะกรี๊ดนะฮะสุดท้ายคือถ้าเกิดมีคนมาทำลายโทเทมไฟของเราหรือว่าโทเทมอันไหนใน map เนี่ยเราสามารถจุดโทเทมเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าน้อง Sadako ตึงๆที่มีวัคซีนของเจ้า The Bite ปักที่หลังเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ Let's go โอ้โหด่านนี้ สุดยอด โอเคนะไม่แย่นะด่านเนี่ยสำหรับ Sadako อะ โทเทมหายากอยู่นะเพราะหญ้ามันสูง โอเคโอ้ยเจอแล้วครับถ้าไม่เห็นนะอ๋อเขาน่าจะวิ่งผ่านโทเทมธรรมดาของผมเนาะ ก็เลยเห็น โอเคน่าจะปั่นอยู่ตรงนี้แหละ แน่นอนโอเคโทเทมธรรมดาเราอยู่นี่ครับผม เดินมาแบบชิวๆเดินมาแบบชิวๆปรากฏตัวออกมาจากความมืดมิดอันโหดร้าย แล้วเจอคนนี้เป็นขาแมงมุมซะด้วย เฮ้ย กระโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วผมซัดไปก่อนหนึ่งที โอเคทีวีเปิดแล้วฮะ ทีวีเปิดแล้วผมก็ ไปเครื่องนี้ เหมือนเจอคอเด็ดปะ โอ้โหคอเด็ดแบบตัวมันเนียนจัดเลยว่ะ เอา ไม่เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ตีไงขอทั้งคนทั้งไม้ไปเลยละกันครับผม โอเคเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนะฮะ ขอมุดต่อครับ เหมือนเจอใครสักคนหนึ่งเนียนๆอยู่ในดงหญ้าทำอะไรอยู่ก็ไม่ฮู้คือกัน ผมไปเครื่องนี้ต่อ ไหนวะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆ ต้องเปไม้ใส่ผมผมจะไม่ติดตันนะครับ เรียบร้อย โดนตีฟรีหนึ่งทีถ่วนเจ็บทุกคนครับผม เจ็บทุกคนครับผม หวาบต่อครับ กระจายความสาบอันมืดมิด คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ สวัสดีครับเบบี ถืออะไรเปล่าในมือ ในมือถือเทปหรอก็ติดคำสาปไปดิ2 อันในมือถือเทปหรอ รันต่อเลยจ้า ผมรันต่อเลยจ้า มี เอ้ยปั่นเสร็จเลยดิ เอาดี เปย์เลยไหม อีโก้หนาซะด้วยไงคนเนี้ย โอเคโอเค โอเคโอเคผมไม่รีบนะครับเพราะว่าเรายังมีอันนี้อยู่ สาบส่งเรื่อยๆครับ เราสาบส่งเรื่อยๆฮะ เหมือนมีคนถอนเสาเลยวะ นี่น้องได้ยินปะ นั่นไง บังอาจมากๆเลยครับคุณมาถอนทรงถอนเสาผมหรอ ทำไมคุณทำอย่างนี้ ทำไมคุณทำอย่างนี้ มันบอแมนเรื่องดีเลย อุ้ยแม่งปิดทีวียับเลยวะ แม่งปิดทีวีผมยับเลย แล้วผมปรากฏกายมาจากความมืดมิด ซัดไปก่อนหนึ่งที โอเคเราจะปล่อยให้เขาไปฮิวกันนะ เพื่อให้คำสาปมันแบบมรณะ7 วัน ผมคิดว่าน่าอยู่แถวนู้นครับตอนนี้เขาร้องกันอยู่อะ สวัสดีครับเบบี ซัดไปเลยครับผม เขาก็กรีดเรื่อยๆนะตอนนี้เขาเจ็บหมด ทรมานสุดๆผมบอกให้ มุดต่อครับผม แล้วเจอใครเนี่ย เจอยูอีเหรอ น้องยูอี ขึ้นเรือใหญ่ใจว้าวุ่นไป ฮึบ ยูอีอีโก้หนาวะ สวัสดีครับผมอุ้ย จะบอกว่าสวัสดีครับผมอีโก้หนาซะหน่อย ผมมาตรงนี้ครับเพราะว่าเอา มีคนติดดวงตาทะมึงทึงแล้ว และคนคนนั้นเฮ้ยมันจะใส่แล้วมันจะใส่แล้ว ใส่ทันไหมเนี่ย ใส่ทันอ๋อมันเพิ่งเอาเทปออกอ่ะเรียบร้อยได้ข่าวว่าเพิ่งเอาเทปออกละจ้า โอ้โห support สาย support เอาเกิน เป ต้องเปอ่ะไม่งั้นเล่นไม่ได้ฮะตายแน่นอน ต้องดูก่อนว่ามันไปเครื่องไหนนะฮะ เอาเสียเชิงเสียเชิงอย่างนี้ก็ดวงตาทะมึง อุ้ย อุ้ยตาสวยจัด ไปแล้วครับ ขาดใจตายไปคนหนึ่งแล้วฮะ ตรงนี้มีคนกรี๊ดตรงนี้มีคนกรี๊ด มันไปเอาเทปผมมา มันเข้าไปประตูมิติอะดิโถ่เอ้ย ดูมันดูมันดูมันโอเคตอนนี้เขาน่าจะไปหลบในประตูมิติกันนะครับฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสครับผมเรามุดแล้วก็ปั๊มพลังไป ปั๊มใส่ไปเรื่อยๆฮะ เขาถือเทปป่ะวะ นี่ไงล่ะทำซ่าไงทำห้าวไงอยากจะมาซ้ำเครื่องของผมไง โอเคไปต่อครับรันต่อรันยาว คำสาปมรณะ200 วัน แล้วผมรอรันเรื่อยๆครับรันคำสาปเรื่อยๆตรงนี้เหมือนมีคนมาปิดอันนี้ไว้ปะ มุดต่อครับเพื่อสาปคำสาปไปเรื่อยๆเอา ติด2คนเลยเอาดี อยู่นี้2คนครับผมมาไล่คนนี้เลย โมไปก่อนหนึ่งทีเอาขนลุกแล้วแหละเชื่อผมดิ ผมบอกเลยว่าวาวุ่นครับน้องเนีย น้องเนีย น้องเนียวาวุ่นปิดทีวีอยู่ตรงนู้นครับมีคนวาวุ่นแล้วผมดวงตาทะมึงทึงใส่ไปเลยหนึ่งที หัวใจวาย คล้ายจะเป็นลมดมยาหม่องไป2แป๊กน่าจะมาเปิดตรงทีวีตรงนี้หรือเปล่า วาร์ปดักแบบตึงๆฮะ เฮ้ยเจอ สวัสดีครับผม ฮึบก้าวข้ามหน้าต่างแบบโหดร้าย มีคนถอดเทปตรงนู้นครับน่าจะมาใส่ทีวีตรงนี้นะคิดว่า มันใส่ตรงนี้โถ่เอ้ย ผมนึกว่ามันจะมาใส่ตรงนี้ครับเราอ่านเกมผิดไปนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามุดต่อครับผมสาบคำสาปเพิ่มไง มันทำลายคำสาปเราได้แล้วก็สามารถสาปเพิ่มได้เหมือนกัน เอ้ยนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียเชิงอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียเชิง แล้วผมรันต่อครับผม น่าจะอยู่แถวเครื่องกลางแมป โอเคเขาไม่ได้ถือเทปนะตอนเนี้ย ล่าสุดเหมือนจะมาแถวๆนี้นะครับเพราะว่าเขาใส่เทปล่าสุด แล้วเจอเลยงา เจอเลยงา โดดจริงโดดกลับ เป็นไงการเดาทางแบบ 300% ครับน้อง เดาทางแบบ 300% เขาไม่มีตายยากแน่นอนเพราะผมยังไม่เคยแขวนใครเลยไง โอ้โห Sadako ความโหดระดับ tier S และแขวนไปแบบไม่มีอีโก้ อีกคนนึงก็เครื่องนี้ครับ โหรอดยากมากครับผมบอกให้ คือมันเก่งนะ Sadako เป็นตัวที่เล่นถ้าเกิดเราเล่นแบบอ่านเกมแบบ ดูจังหวะดูทางเซอร์ดีๆเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบผมบอกเลยว่าโคตรโหดอะ เนี่ยเซอร์ปั่นในเครื่องเดียวเองอะ โดยที่เราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเยอะตีทิ้งตีขว้าง แต่โกงความตายหรือเปล่าโกงความตายออกมาจากเสาได้เราก็ถือว่าโชคดีจัดๆนี่เหลือครั้งสุดท้ายเอาไว้ไม่ยอมดิ้นให้มัน จริงๆมันดิ้นได้3ครั้งครับมันดิ้นไป2มันอาจจะรอเราวิ่งไปที่อื่นก่อนแน่เรียบร้อยครับผมเก็บ4 e-sport girl โอ้ Sadako แต่เกมมันไวไปป่ะเนี่ยน้องๆ Sadako มันตึงก็จริงแต่เกมมันไวไปนะฮะเดี๋ยวผมแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันแบบอิ่มๆแบบจุกๆแบบเบิ่มๆไปเลยนะฮะ
Okay.
เล่นกี่ทีก็สนุกทุกครั้งครับ Sadako ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะเนี่ย แล้ว skin มันสวยจัดเลยไงคือจริงๆผมเอาโมลิมานะแต่ผมลืมไปเลยว่าผมจะเล่นสายตีล้มแล้วมันให้มันฮิวกัน เอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมเล่นแบบแขวนด้วยดีกว่านะครับผมมันจะได้แบบว่าเห็นท่าโมลิมันด้วยเนาะเมื่อกี้เราเห็นแค่ดวงตาถมึงทึงมันอย่างเดียวโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกเกมครับพิมพ์ GG ตอนจบเกมด้วยนะครับเพื่อเป็นมารยาทนะ โอ้โหร้านแก๊สเฮเว่นด่านนี้พระเจ้าจัดสรรให้พวก Survival ต้องเสียชีวิตแล้วผมบอกเลยด่านนี้โคตรตึงสำหรับ killer นะ สำหรับ sur น่าจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ปึ๊บโอ้โหทำไมไม่ได้วิ่งไววะเนี่ย ผมว่า sur น่าอยู่แถวๆพูดไว้ไหมมีผิด ออกไปเจอแน่นอนนะผม ปรากฏตัวจากความมืดมิดโบ๊ะไปก่อนหนึ่งที โบ๊ะไปก่อนหนึ่งที แล้วผมไล่ต่อ แบบ non stop double ซึม เฮ้ยจะหุย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้โทเทมอะไรระเบิดวะ เดี๋ยว เชี่ยโทเทมผมไปไวมาก โอเคขอมาตีฟรีในนี้ก่อนล่านะ เนียนทำเนียนทำเนียนทำเซียนไง เฮ้ยยังไม่ออกจากตรงนี้เหรอ ยังไม่ออกก็โดนไปดิโอ้โหมีการยืนรอเอาเชิงไง เอาเชิงไงเพิ่ล เอด้า โอ้ยโทเทมตรงนู้นผมพังไปไวมากเลยวะผมไม่โอเค ผมต้องเอาห้องวีเหรอต้องเอาลงห้องวีครับเพราะว่าเสามันอยู่ไกลพอสมควรเลยครับตรงเนี้ย เอาลงห้องวีอ้าวโหโทเทมระเบิดไป2อันแล้วครับ ตานี้ ไม่ได้ใช้บอกเลย โอเคตรงนี้มีคน โหแม่งเสร็จพอดี ใครวะเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้มันก็เป็นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงธรรมดานะฉะนั้นเนี่ย เราก็ซัดได้ก็ซัดไปก่อนเลยครับผม โทเทมระเบิดไป2อัน มีคนกำลังวิ่งมาจากหลังบ้าน ดักเลย มาละ มีคนวิ่งมาจากหลังบ้านแล้วมันไปไหนวะนะ เมื่อกี้เห็นแน่นอนนะว่าอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคเจอละพังก่อน เนียนเกินเฮ้ยแต่โทเทมลมแล้วกรีดของเรายังอยู่นะครับ ก็เล่นได้นะ ลมแล้วกรีดโทเทมเรายังอยู่ เฮ้ยเครื่องนี้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มันรอเปมายับเลยว่ะ ปล่อยตายไปเลยแล้วกันหนึ่งคน เฮ้ย โอ้โหกดขวดแล้วก็กดไอเทมวิ่งไวด้วย โอเคปั๊ม stack ก่อนแล้วกัน ปั๊ม stack ก่อน บ้านเล็ก คุณบ้านเล็กได้เยอะมาก ปั่นไฟเพลินไปหน่อยครับผมให้เขากรีดครับ โอเค ตอนนี้เขาไม่น่าจะได้ปั่นแน่นอน เราก็เหมือนเดิมครับ ปั๊ม stat ไปเรื่อยๆครับผมนี่ไงนี่ไง จะวิ่งมาปั่นไฟต่อไงติดประมาท ไปนิดนึง ไปหลังบ้าน เขาน่าจะอยากปั่นเครื่องนี้ต่อนะผมคิดว่าเพราะว่าน่าจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ วิ่งเลย step วิ่งเลยนั่นไง วิ่งเข้าไม้ได้แต่วิ่งเลย วิ่งเลยอ่ะครับคนเก่ง โอเคมุดต่อครับมุดสาบคำสาปไปเรื่อยๆนะ ให้เขาร้องโอเคตอนนี้ตัวเขาติดร้องด้วยนะครับ เสร็จไป2เครื่องปล่อยตายไปคนหนึ่ง จุดโทเทมเลยจ้ะ ให้เขาเล่นยากกว่าเดิม น่าจะอยู่ห่างไม้นะถ้าไม่น่าจะโดนตันถ้ามีคนวิ่งมา โอเค ทีนี้ผมก็แขวนตรงเครื่องนี้เลยครับผมชิวๆมีคนร้องอยู่ตรงนู้น ขอมุดด้วยก่อนนะฮะ โอเค คำสาปก็ยังติดอยู่ ตอนนี้โทเทมล้มลองแล้วลบตีไอ้ที่โอ้ยโอ้ยลิ้นพันกันโทเทมกรีดเรายังอยู่นะครับ เห็นไหมว่ามันยังส่งเสียงอยู่ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เขาน่าจะไปเปิดตรงทีวีตรงนั้นนะครับเพื่อเอาเทป โอเค เห็นแล้วครับทีนี้เรื่องอยู่ที่ว่าเขาจะเอาไปใส่ตรงไหนฮะ ตอนนี้เทปอยู่ในมือแล้วแน่นอน เทปอยู่ในมือแล้วแน่นอน แล้วยังไงต่อเพื่อน มันต้องมีคนแหละโดนแหละดวงตาทะมึงทงทะมึงทึงอ่ะโดน มันต้องโดนจริงเทปหลุดมือไปแล้วครับ การันตีตายแน่นอนครับถ้าเกิดเทปหลุดมือไปอย่างนี้ ดักเลยครับในบ้านใหญ่ใจว้าวุ่น เอาแล้วโดดเข้ามาว่ะ ฟึบ มีคนเสียเชิงมีคนเสียเชิงละเรียบร้อยครับผมดวงตาทะมึงทึง ผมไม่ได้ใช้โมลี่อะดิ มันติดดวงตาทะมึงทึงก่อนมีคนปิดทีวีตรงบ้านเล็กครับ เรามาเช็คเลยครับผม เอ๊ทำลายโทเทมเก่งเกิน มันไม่เข็ดไง มุดเลยครับสาบคำสาบมันเรื่อยๆฉันจะฉาบแก ฉันจะฉาบแก น่าจะไปแถวบ้านเล็กนะฮะ ไม่เป็นไรชิวๆตอนนี้คือรูปเกมเราได้เปรียบจัดๆแล้วนะฮะ ปรากฏกายออกมาจากความมืดมิด เอาเทปในมือด้วยเทปในมือด้วยแล้วโดน <laughs> อยู่ตรงนู้นครับเขาปิดทีวีเราเห็นไหม เนี่ย add-on นี้มันดีมากครับเวลาเขาปิดทีวีปุ๊บเรารู้ว่าตำแหน่งล่าสุดเขาอยู่ตรงไหนเนาะ เราขึ้นมาเช็คเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะมาใส่เทปตรงเครื่องไหนวะ ไม่รู้เดี๋ยวผมขอจุดโทเทมก่อนละกัน น่าจะเครื่องนูนครับออกมารอเลยดีกว่า เนี่ยตอนนี้มือเขาถือเทปอยู่นะเพราะว่าคำสาปมันไม่ทำงานนะฮะเมื่อกี้คือคำสาปมันไม่เด้ง อยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าทีวีเพิ่งปิดไปนะ ไอ้เจอละอยู่หลังบ้าน เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นแน่นอนอะ เหมือนมันเดินผ่านอะ เนี่ยเมื่อกี้มันเดินผ่านหน้าต่างไปเว้ย แล้วมันเนียนจัดไงน้องๆเนี่ยเมื่อกี้มันผมเห็นเหมือนมันเดินผ่านตรงนี้ไปอะ KTV เราเปิดแล้วฮะไอ้เจอละนั่นไงกูบอกแล้วว่ากูเห็นแน่นอน เห็นแน่นอนบอกแล้วไง พี่ก็มีตาหามีแววไหมเทปหลุดมือแล้วครับทีนี้เขาจะโดนคำสาปผมละ โอเค แล้วผมก็ฉาบมันไปเรื่อยๆไงแล้วเรียบร้อยติดแดงแรงฤทธาครับ เขาไม่มีทางที่จะไปถอดเทปแล้วก็ใส่เทปทันแน่นอนครับเพราะว่าในมือเขาเนี่ยต่อให้เขาถอดเทปทันใช่ไหมเขาก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี โมะไปครับผมเรียบร้อยครับผมแล้วผมโมลิตึงๆไม่ใช่โมลิอันนี้เขาเรียกว่าดวงตาทะมึงทึง และเรียบร้อยโดนดวงตาทะมึงทึง ฆาตกร TS ครับโทษทีตัวเนี้ย อีกคนนึงล่าสุดตีล้มแถวบ้านเล็กเนาะ อ้าวยืนรอความตายไง แล้วก็ดวงตาทะมึงทึงไง แบบเรืองแสง หัวใจวายตายตามๆกัน โดนด่าไว้เนี่ยเจ Sadako ก็มีหัวใจ Sadako ใครเล่นเขาก็อยากฆ่าเสียเปล่าแล้วเรียบร้อยครับผมเซอร์ยังอยู่ครับเซอร์ยังอยู่เอาโมลิมาไม่ได้ใช้อะดิจบเกมมาก็ GG ไปครับเพื่อเป็นมารยาทนะครับกันเขาด่านะครับผมเป็นยังไง Sadako ครับผมมาใน skin ใหม่ยิ่งตึงครับคูณ10เลยนะครับผมว่ามันดูน่ากลัวกว่า skin ธรรมดาอีกนะเพราะตามันแบบเหมือนแบบมีขี้ตาไหลอ่ะมันมีแบบเหมือนเป็นน้ำตาเป็นไอ้วัคซีนของเจ้าเดอะไบรท์นะฮะที่มันไหลออกมาเพิ่มความน่ากลัวอีกประมาณ 20-30% นะในความรู้สึกผมและประเด็นคือเอาโมลิไปไม่ได้ใช้นะเซอร์มันโยนเกมใส่เด็กคนแรกอ่ะแต้ม 4,000 เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆชอบกันหรือเปล่าวันนี้ก็จัดเต็มไป2คลิปติดเลยเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบนะฮะอยากให้พี่เจทำแบบว่าเวลาในวิดีโอเนี่ยอาจจะ 15-20 นาทีเนี่ยชอบดูประมาณไหนชอบดูประมาณกี่นาทีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ